สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ มาครับ ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูรถตู้ เดิมบางสวย แล้วเป็นรถตู้ของโรงแรมนะฮะที่ เขาซื้อชาวบ้านซื้อออกมานะฮะแล้วมาไม่ได้ใช้งาน พอไม่ได้ใช้งานแล้ว จะขายออกครับทีนี้ดูดูความสวยครับ ไม่ใช่แค่ความสวยนะผมว่า สวยมากเดิมบางนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยกันที่ร้านแต่วันนี้ผมจะถ่ายสักนาทีหนึ่งตอนจุดที่รถอยู่ผมจะเป็นคนขับกลับเองเลยนะวันนี้ผมขับกลับเองเลยนะฮะ เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะถึงไหนว่าจะขับดีแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวดูดูเบื้องต้น ดูเบื้องต้นก่อนนะฮะเดี๋ยว สตาร์ทเครื่อง warm ไปละ แอร์ด้วยมีแอร์ด้วยนะครับ ดูความสวยนะ เดี๋ยวไปสว่างสว่างแล้วค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูดูดู ดูความสวยครับพื้นสวยมากนะฮะ สวยสุดหมดจดดูหลังคาครับสวยเดี๋ยวไปที่สว่างสว่างแล้วเราค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับความสวยความเดิมอ่ะ อ่ะดูครับ เดี๋ยวไปถ่ายรายละเอียดแบบเดินรอบคันอยู่ที่ร้านน่ะดีครับ สวยจังดูดิ ไปเดี๋ยวเราขับกลับกันหลังจากที่ถอยออกมาแล้ว ชฟอบ ขับขับเองเลยนะผมขับเองเลยนะเนี่ย รถวิ่งได้สี่แสนนะครับถือว่าน้อยนะสำหรับรถรุ่นเนี้ย ผมเห็นแต่รถเอ่อบอกตรงๆผมเห็นแต่รถเอ่อ ราชการที่ผมประมูลเท่านั้นนะครับถึงจะวิ่งน้อยขนาดนี้นะ ถือว่าวิ่งน้อยนะสี่แสนเนี่ย นี่ครับรถผมมา ขับกลับเองเลยทีนี้ เสียงเครื่องดีอยู่นะ ครับ จวดแล้วครับจวดแล้ว อ่า มันได้เทสเลยอ่ะมารู้เรื่องครับ วิ่งดีนะ ออกตัวดีด้วย เข็มไม้ขึ้นครับ เอา <laughs> ขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ลง <laughs> ขายหน้าแท้เข็มไม้นี่ <laughs> เอาขึ้นอีกแล้วครับแหม มาแล้ว จอดพักรถแป๊บหนึ่งมาถึงเลี่ยงเมืองคอร้อยเอ็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันกันนะครับ ไป ไปเลย วิ่งดีอยู่นะ ใช้ได้เลยการวิ่งอ่ะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะดูครับ เมื่อกี้ผมเติมไปห้าร้อยนะ ดูจะขึ้นมากี่ขีด น่าจะประมาณขีดหนึ่งนะผมว่า หรืออาจจะไม่ถึงขีดนะเนี่ย <laughs> อ่ะดูครับมา ขับดีอ่ะเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้ากาฬสินธุ์แล้วนะครับตอนนี้ อยู่เลี่ยงเมืองร้อยเอ็ดนะ รถขับดีวิ่งดีนะการันตีจากผมขับเองครับ สังเกตเลยครับถ้าคันไหน รูปทรงสวยๆหน้าขับได้ผมก็จะขับกลับเลยนะครับ อ่าถ้ามีเวลาว่างก็จะขับกลับครับถ้าไม่ได้ไปไหนต่อ ส่วนวันนี้ไม่ได้ไปไหนต่อครับซื้อเสร็จก็กลับบ้านเลยนะฮะ เหลือระยะทางถึงร้านเรากี่กิโลเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน เหลืออีกห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับอีกห้าสิบเอ็ดกิโลนะ น้ำมันขึ้นมานี่ครับเหลือห้าสิบเอ็ดกิโลครับ น้ำมันขึ้นมาหนึ่งขีดนะครับขึ้นมาแล้วหนึ่งขีดกว่าๆนะ อ่ะมาดูกันว่าถึงร้านแล้วจะหมดเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันแทบจะแห้งถังเลยผมเติมไปห้าร้อยนะครับ มาดูกันไปกลับบ้านกันคนสวย วิ่งออกมาแล้วผมว่ามันไม่เย็นน่ะ มาครับ เรามาเติมน้ำยาแอร์กัน <laughs> ลองให้ช่างเช็คดูว่าเป็นเพราะน้ำยาหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำยาแอร์ก่อน สวยอยู่นะ ดูดีๆ สวยและเดิมอ่ะคันนี้เดี๋ยวรู้ครับ สวยๆเดิมๆแบบเนี้ย เดี๋ยวรู้เรื่อง ช่างกินข้าวอยู่ รอช่างกินข้าวแป๊บเดียว อ่ะ ในเมื่อช่างกินข้าวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูภายในนะฮะ ฟับ ดูชุดคอนโซลคอนโซล โอ้ สวย โห ดู คู่มือรถยังอยู่อยู่เลย สิบแปด สิงหาสองห้าสามเจ็ด ดูครับ คู่มือการใช้รถยังอยู่อ่ะ ความเดิมอ่ะ ดูครับ ดูดูดู นี่นี่ดูครับ เนี่ย ดู เนี่ย ที แปดสิบเอ็ด จี ยังอยู่อยู่เลยครับ นี่ ดูความเดิมนะ รถคันนี้ อ่า มีแผนที่ประเทศไทยด้วย อ่า ดีเว้ย นี่แผนที่ประเทศไทยครับ นี่ พวกเอกสารพวกโอนอ่ะ อันนี้เล่มไว้นี่ แผนที่ประเทศไทยมีด้วยครับ ไม่รู้จะยังไง รถคันนี้นะ เป็นรถที่เขาซื้อจากโรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้นะครับ นี่ดูดูดู เป็นเงาเงาเห็นไหมร้อยเอ็ดซิตี้นะฮะ นี่นี่นี่ร้อยเอ็ดคำว่าซิตี้อยู่ตรงนี้นะครับ ร่องรอยเขาลอกออกนะครับ เนี่ย เนี่ย ตัวอักษรตัว อาร์ เห็นไหมครับ ตัว อาร์ ร้อยเอ็ด โรงแรม เนี่ยครับ ร้อยเอ็ดซิตี้นะครับ ดูความเดิมความสวยความบางนะ รอบคันนะครับ เนี่ย กัมมุนาวัจกีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ดูการเปิดท้ายครับ ดู เดี๋ยวไปให้เขาทำความสะอาด เบาะเบอร์อะไรเต็มหมดนะครับ ถือว่าดูดีนะ รถคันนี้ผมบอกเลย ถือว่าดูดีและดูดีมากนะครับสำหรับรถที่อายุขนาดนี้นะฮะ ดูพวกขอบพวกชาย ถือว่าดีนะฮะ นี่ครับ คันนี้ ตรงนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถอดออกทำหน่อย ทำสีทำอะไรหน่อยให้มันสวยงามครับ เดี๋ยวมาดูเบาะข้างใน ดูครับ ดูครับ เนี่ย ดูพื้น พวกพื้นพวกอะไรดูดีนะครับ บันไดขึ้นสวยไม่ผุเลยนะฮะ ดูครับ ดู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  สวยครับ รางเลื่อนรางอะไรก็ถือว่าสวยไม่ผุนะครับ ดูครับ ประตูนะครับ แล้วตรงนี้เบาะหลัง เบาะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดที่นั่งนะครับ ตามหลักแล้วมันจะมีเบาะเบาะเล็กมาตรงนี้อีกเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้ แล้วก็พวกคอนโซล คอนโซลตัวนั่งนี่ก็ฟลับนี่ครับ เรียบร้อยกระเมซอนผม สวยนะ กระเป๋าขยะเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วผมเปิดราคาให้ฟังนะ เดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์ก่อนว่ามันจะเย็นไหมครับผม อ่าครับ หลังจากที่ผมขับมาถึงเมื่อวานนะ มันก็ ผมถ่ายคลิปหนึ่งไว้แล้วตอนกลับมาถึง แต่ทีนี้คลิปมันหาย ผมก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ทีนี้ เอามา ครับ เดี๋ยวให้บางคนขับ มามามาขับมาได้แล้วหัวหน้าเอ้ย <laughs> แกเข้าใจว่าให้ผมผมบอกให้แกถอยไปลองอ่ะ <laughs> เอามาครับ ผมจะเปิดราคาแล้วทีนี้ คันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะ ขับดีนะ ผมขับมาเองนะฮะ ดูครับดู ถ้าผมไปซื้อแล้ว ถ้าผมมีเอ่อไม่ได้ไปไหน มีเวลาว่าง ผมก็จะขับกลับมาเองอย่างเงี้ยครับ แอร์เย็นป่ะหัวหน้า
กินครับผม
แอร์เย็นมั้ยป่ะ
ครับ
อ่า เติมน้ำยาแอร์มาแล้ว แอร์เย็นนะ
ครับ
อ่า มีเบรกมือพร้อม อ่า มีเบรกมือด้วย
ด้วยครับ
มึงแอร์หลังดิ เดี๋ยวให้ช่างบังดูแอร์หลังก่อนนะครับ เอาวะ เปิดตัวบนน่ะ เออ ออกวะ เปิดถึงตัวปะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ออกแล้วมันวะ อ่า เดี๋ยวมาดู
โอเคครับพร้อม
เปิด เปิดประตู เปิดประตูด้านข้างกันนะ
แล้วก็
<coughs> เดี๋ยวบางเปิดประตูข้างนะครับ ล้อแม็ก ลายหยดน้ำ อ่า เป็นลายแบบคลาสสิกที่เขาหากันนะ หยดน้ำแบบเนี้ย วัยรุ่นมาหาเยอะมากไปใส่รถแต่งนะครับ เนี่ยดู ปัดกวาดทำความสะอาดหน่อย แจ่มครับ คันนี้ผมบอกเลย ภูมิใจนำเสนอ อ่ะ ดูมาดูแอร์ นี่ครับ เย็นๆครับ นี่ครับ ถือว่าเย็นในระดับหนึ่งเลยนะฮะ นี่ แต่ก็อย่างว่ารถมันจอดทิ้งนานเนาะ อาจจะไม่ฉ่ำเหมือนรถใหม่นะ ต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะโทรมาต่อว่าผมไหนว่าแอร์เย็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ต้องให้เข้าใจนะครับ รถมันอายุเยอะ แต่สำหรับแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นี่ครับ แอร์หน้าเย็นครับ เรียบร้อยไหมเนาะพ่อนะ
ครับผม
อ้าวมา
พร้อมใช้ครับผมตัวนี้
ถึงขั้นตอนสุดท้ายในการเปิดราคากึบกรับกึบกรับนะฮะ ภูมิใจนำเสนออยู่นะคันนี้นะ อ่ะ เปิดราคาเท่าไหร่ดี <laughs> อ้าวเปิดราคานี้เลยแล้วกัน แปดหมื่นเก้า แปดหมื่นเก้าพันบาท แปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง แปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สอง แปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สามทำไมผมผมถึงเปิดราคา แปดหมื่นเก้าพัน หนึ่งเดิมสองบาง สามสภาพรถ แจ่มมาก เฉียบมากคันนี้นะฮะ ขับง่ายเครื่องดีนิ่มนะครับ ถึงจะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ก็หมุนง่ายขับได้ ขับได้แบบง่ายๆเลยครับดูดูระบบไฟระบบอะไรออกหมดเลยนะครับอ่ะโอเคฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ การันตีคันนี้ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ